ปรากฏการณ์ของพระสองรูป คือพระมหาไพวัลย์กับพระมหาสมปอง ไลฟ์สดใน Facebook ที่มีผู้เข้าไปชมสดกว่า 200,000 คน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมไปในแวดวงสังคมและการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ การโต้แย้งถึงความเหมาะสมของการสนทนาธรรม ของพระสงฆ์ที่สังคมและการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นิยม เห็นว่าอาจจะไม่สำรวมพอ เพราะเป็นการสนทนาที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน แทนที่จะเป็นเรื่องของการสอนธรรมะที่จะต้องจริงจังและเคร่งเครียด ในขณะที่ฝ่ายคนที่เห็นด้วยนั้น มักจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือฝ่ายเสรีนิยม ที่มองว่าวิธีการพูดคุยแบบนี้ เป็นวิธีที่จะดึงดูดคนในปัจจุบัน ที่อาจจะไม่สนใจฟังธรรมะแล้ว โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่นับวันจะเลิกสนใจในเรื่องของคำสั่งสอนทางศาสนามากขึ้นทุกที เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ นี่ไม่ได้เป็นการบังคับ ใครไม่อยากฟังสองผศ.หรือพระสงฆ์สองรูป นี่ก็ไม่จำเป็นต้องฟัง เพราะมีสื่ออื่นๆให้รับชมเต็มไปหมด โดยเฉพาะสื่อของทางการที่ถูกควบคุม หรือให้ปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด อย่างไรก็ตามหลังจากการเคลียร์ประเด็นเรื่องนี้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าสองผศ.จะเป็นฝ่ายชนะ อานิสงส์จากพลังของคนที่เห็นด้วยเป็นแสนๆ หรือน่าจะเป็นล้านๆคน สำหรับผมซึ่งติดตามและศึกษาประวัติศาสตร์สงคราม และการต่อสู้ในทุกๆด้านของมนุษยชาติ เห็นว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของกลยุทธ์และยุทโธปกรณ์ หรือเครื่องมือในการทำสงคราม การต่อสู้ หรือการแข่งขันกันมาตลอดในประวัติศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงวิธีการหรือเครื่องมือในการรบนั้น ในบางครั้งก็อาจจะทำให้ฝ่ายที่เริ่มทำสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้หรือคู่แข่งได้อย่างเด็ดขาด และเป็นเหมือนการ disrupt หรือการทำลายกลยุทธ์หรือหลักการแบบเดิมโดยสิ้นเชิง เพราะคนที่ยังติดกับสิ่งเดิมอยู่นั้น จะไม่มีทางต่อสู้กับสิ่งใหม่ได้เลย ดังนั้นพวกเขาก็จะต้องทำตามเพื่อที่สามารถกลับมาต่อสู้หรือแข่งขันได้ เริ่มจากการที่มนุษย์หรือสัตว์พันธุ์โฮโมเซเปียนคือพวกเรานั้น สิ่งที่ทำให้สามารถเอาชนะสัตว์อื่นที่สำคัญแรกที่สุดก็คือ ความสามารถในการใช้ไฟในการต่อสู้และล่าสัตว์ทั้งหลายได้ ซึ่งนั่นก็คงจะเกิดขึ้นหลังจากมนุษย์เกิดขึ้นบนโลกเป็นแสนๆปีแล้ว แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มพัฒนาอาวุธต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะจัดการกับสัตว์ใหญ่ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ตามป่า สิ่งนั้นก็คือพวกหอกและดาบธนูเป็นต้น ซึ่งนอกเหนือจากการเอาไว้ล่าสัตว์แล้ว ก็ยังเอาไว้ต่อสู้กับคนจากครอบครัวและเผ่าพันธุ์อื่นที่ขัดแย้งกันเป็นศัตรูด้วย และต่อมาเมื่อเมืองและรัฐกำเนิดขึ้น การพัฒนาของอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ก็คือการนำสัตว์เลี้ยง เช่นม้าและช้างเข้าไปช่วยในการรบ อย่างไรก็ตามจำนวนของสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่มากพอ และมักจะใช้โดยกลุ่มผู้นำเท่านั้น บางทีก็อาจจะเป็นพวกโรมันที่เริ่มใช้รถม้ารบ ซึ่งอาจจะเดินทางอย่างรวดเร็ว พร้อมอุปกรณ์การรบเช่น หอก ดาบ หรือธนู เข้าไปต่อสู้กับข้าศึกที่เป็นทหารราบเดินเท้า ซึ่งเสียเปรียบมากกว่าได้ และนั่นทำให้โรมันครองโลกยาวนาน แต่ที่น่าจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าก็คือการ disrupt การทำสงครามโดยพวกมองโกลที่ใช้ม้าเป็นหลักในการทำสงคราม ทหารที่เป็นกองทัพขี่ม้าอย่างเชี่ยวชาญ เข้าไปห้ำหั่นเอาชนะทหารเดินเท้าที่มีจำนวนมากกว่า และมีทรัพยากรมากกว่าอย่างจีนและประเทศอื่นๆ อีกหลายๆประเทศได้ และม้าก็กลายเป็นยุทโธปกรณ์หลัก และหน่วยสนับสนุนสงครามที่สำคัญที่สุดยาวนาน ในประเทศที่มีการเลี้ยงม้าจำนวนมากตราบจนถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและบางส่วนของสงครามโลกครั้งที่สอง ปืน โดยเฉพาะปืนใหญ่ก็น่าจะเป็นอาวุธที่ disrupt การทำสงครามในช่วงเวลาหนึ่งที่คนสามารถผลิตดินปืนและหล่อเหล็กได้แล้ว อย่างไรก็ตาม ก็ดูเหมือนว่าแทบทุกประเทศก็สามารถผลิตปืนใหญ่ได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นเราก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีประเทศไหนยิ่งใหญ่เอาชนะชาติอื่นด้วยปืนใหญ่เป็นหลัก แต่ปืนประจำตัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือปืนยาวนั้น น่าจะทำให้ประเทศที่มีการพัฒนาทางอุตสาหกรรมสูง สามารถผลิตได้จำนวนมาก และติดอาวุธนี้ให้กับทหารทั้งกองทัพ และใช้มันในการต่อสู้ และเอาชนะประเทศที่ล้าหลังกว่า และผลิตปืนเองไม่ได้ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ชาติที่ก้าวหน้าในการใช้ในการล่าอาณานิคมในช่วงหลายร้อยปีก่อน กองทหารจำนวนไม่มาก อาจจะแค่ไม่กี่ร้อยคน ก็สามารถเอาชนะรัฐขนาดใหญ่ที่มีแต่หอก ดาบ หรือธนูได้ นอกจากอาวุธประจำกายแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้น ก็ก่อให้เกิดการสร้างเรือรบที่ติดปืนใหญ่ ก็กลายเป็นอีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่ง ที่เอื้อให้เกิดการล่าอาณานิคมกันอย่างแพร่หลายของประเทศตะวันตก เรือปืนกลายเป็นเครื่องมือในการตัดสินการแพ้ชนะที่สำคัญที่สุดในยุคล่าอาณานิคม และยุคที่ประเทศมหาอำนาจต้องการวัตถุดิบจากทั่วโลกมาพัฒนาประเทศผ่านการค้า ประเทศอย่างไทย จีน และญี่ปุ่นที่มีความเข้มแข็งและมีขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งที่ไม่สามารถถูกยึดได้ง่าย ก็ถูกบังคับด้วยเรือปืนที่ต้องเปิดประเทศให้มีการค้าขายกับมหาอำนาจใหม่ของโลกเหล่านั้น สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นดูเหมือนว่าทุกฝ่ายต่างก็รบกันด้วยทหารที่มีปืนประจำกาย เป็นปืนเล็กยาว โดยรบการยิงกันและขุดสนามเพาะยันกันเป็นปีๆ เรือรบยังแทบไม่มีบทบาทอะไรนัก เพราะส่วนใหญ่ก็รบกันในพื้นดินยุโรป เครื่องบินที่เริ่มมีการผลิตได้ยังเป็นแบบปีกสองชั้น ก็เริ่มถูกนำเข้ามารบ แต่เป็นเรื่องของการสอดแนมหรือตรวจการเสียมากกว่าที่จะใช้ยิงหรือทิ้งระเบิดใส่ข้าศึก รถถังเองก็เพิ่งมีการใช้ แต่ก็ยังน้อยและประสิทธิภาพไม่ดีนัก และใช้ในการนำและป้องกันทหารราบที่จะบุกไปข้างหน้า ปืนกลอัตโนมัติที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายนั้น เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง และใช้กันทั้งสองฝ่าย แต่สิ่งที่ทำให้ฝ่ายเยอรมนีสามารถเอาชนะฝ่ายสัมพันธมิตรได้ โดยเฉพาะฝรั่งเศสอย่างรวดเร็วในช่วงแรกนั้น ก็น่าอยู่ที่การดิสรัปกลยุทธ์สงคราม โดยการใช้รถถังแพนเชอร์ ที่ทรงประสิทธิภาพเป็นกองทัพบุกเข้าไปอย่างรวดเร็ว จนฝ่ายสัมพันธมิตรตั้งตัวไม่ทัน พูดง่ายๆ แต่เดิมนั้นการบุกด้วยกองทัพขนาดใหญ่นั้น เขาจะใช้ทหารราบเป็นตัวนำ และมีกองทัพรถถังตาม และคอยยิงเปิดทาง ซึ่งก็เป็นไปได้ช้ากว่ามาก และพลังการยิงก็จะน้อย การใช้รถถังเป็นหลักในการบุกนั้น เรียกกันว่า บลิตสกรีก หรือสงครามสายฟ้าแลบ ที่ทำให้เยอรมันชนะสงครามรอบแรกอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เยอรมันไม่สามารถเอาชนะและยึดอังกฤษได้เนื่องจากไม่สามารถข้ามช่องแคบอังกฤษ เพราะไม่สามารถจัดการกับกองทัพเรืออังกฤษได้ เครื่องบินเป็นอาวุธใหม่ที่สำคัญมากขึ้นมากอย่างไม่น่าเชื่อ สงครามทางอากาศน่าจะกำลังกลายเป็น Decisive Factor หรือเป็นปัจจัยชี้ขาดสงคราม เยอรมันใช้เครื่องบินปูพรมทิ้งระเบิด เพื่อเปิดทางให้กองทัพภาคพื้นดินรุกไปได้อย่างสะดวก ในสงครามทางทะเล โดยเฉพาะระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นในแปซิฟิกนั้น เครื่องบินกลายเป็นตัวชี้เป็นชี้ตาย ฝูงบินของญี่ปุ่นบินผ่านทะเลหลายพันไมล์ไปทำลายเรือรบที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่ที่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าสงครามต่อไปในอนาคตนั้น การรบทางอากาศอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการรบ ในสงครามเกาะมิดเวย์ที่เรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นจำนวน4ลำถูกเครื่องบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาทิ้งระเบิดจมลง กองทัพเรือญี่ปุ่นแทบจะล่มสลายในเวลาไม่กี่วัน และส่งผลให้ญี่ปุ่นแพ้สงครามในที่สุด ชัยชนะของอเมริกาในยุทธภูมิมิดเวย์และของสัมพันธมิตรต่อเยอรมันในหลายสมรภูมิยังมีส่วนสำคัญมาจากเครื่องมือหรืออาวุธใหม่ที่กำลังก่อตัวนั้นก็คือการวิเคราะห์และใช้ข้อมูลข่าวสารในการช่วยการรบขึ้น อานิสงส์จากเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆที่ทำให้สามารถถอดรหัส อินิกมาที่เยอรมันใช้ในการสื่อสารของกองทัพ สงครามใหญ่ครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นจะกลายเป็นสงครามทางอากาศ ที่จะชี้เป็นชี้ตายว่าใครชนะสงคราม แต่นอกจากการรบโดยเครื่องบินหรือโดรนหรือจรวดแล้ว สงครามไซเบอร์ก็น่าจะกลายเป็นอาวุธหลักอีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากเครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ต่างก็ใช้โปรแกรมดิจิทัลในการควบคุม ถ้าโปรแกรมถูกทำลายก็ทำงานไม่ได้ การที่เครือข่ายท่อส่งน้ำมันยาวเป็นพันๆกิโลเมตรในอเมริกาโดนแฮ็กและต้องหยุดทำงานไปทั้งระบบหลายวันเมื่อเร็วๆนี้นั้น เป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่าเครื่องมือแห่งการสงครามและการต่อสู้ต่อจากนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนและผ่านมาทางอากาศได้ และยิ่งไปกว่านั้น สงครามหรือการต่อสู้หรือการแข่งขันสมัยใหม่อาจจะไม่ใช่แบบเดิมอีกต่อไป มันอาจจะเป็นสงครามทางความคิด หรืออุดมการณ์ระหว่างประเทศ หรือคนในประเทศเดียวกันที่ต่อสู้กันด้วยอาวุธที่ไม่มีตัวตน แต่เป็นโปรแกรมเช่น Facebook หรือ Twitter และโดยคนธรรมดาทั่วทั้งสังคมหรือประเทศ โดยที่ทหารที่เรารู้จักกันนั้นไร้ความสามารถที่จะต่อสู้หรือต่อต้าน และอาจพูดได้ว่าถูก disrupt ไปแล้ว พวกเขาก็ยังจำเป็นอยู่ แต่อาจจะเป็นแค่ตัวประกอบ หรือส่วนสนับสนุนที่จะเข้าไปจัดระเบียบสิ่งที่มีตัวตนเป็นขั้นสุดท้ายเท่านั้น ไม่ได้เป็น decisive factor อีกต่อไป และทั้งหมดนี้จะนำมาใช้ได้กับทุกองค์การ รวมถึงในธุรกิจและการลงทุน ดังนั้นสำหรับนักลงทุนแล้ว การรู้จักและวิเคราะห์ Air War หรืออำนาจของข่าวสารในการต่อสู้แข่งขันในทุกรูปแบบเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง